สวัสดีครับ สวัสดีคนโคราชประกาศขายที่ครับผม ทำไมต้องเป็นที่ดินกับโคราชใช่ไหมครับ พื้นที่ใหญ่อันดับ 1ครับ ประชากรอันดับ 2นะห้างร้านใหญ่ๆนี่ก็มาลงทุนกันแล้ว ว่าที่เมืองหลวงแห่งใหม่นะครับ การคมนาคมสะดวกครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 เรือบินก็มีรถไฟฟ้าก็มา วิ่งไปจีนไปยุโรปเนี่ยก็เบื้องต้นก็ต้องมาลงกับโคราชก่อนละครับ แปลงที่ผมจะพาไปดูวันนี้อยู่ในชุมชนตำบลตลาด มันน่าอยู่อาศัยยังไงครับบริเวณนี้ ดูปราสาทพนมวันครับปราสาทใหญ่อันดับ 5 ของประเทศ ยังเลือกมาตั้งข้างกันนี่ตำบลบ้านโพนี่ วงแหวนรอบเมืองบายพาสนี่ก็อยู่ไกลๆ ใครจะไปสนามบินก็ใช้เวลาแค่ 25 นาทีก็ถึง ถ้าใครขับรถยนต์มาผ่านหมายเลข 2นะฮะแยกจอหอตัด 204 205 ยูเทิร์นแรกก็เลี้ยวขวา ไม่ถึงกิโลก็เข้ามาข้ามทางรถไฟ สักหน่อยก็ถึงที่ครับ เป็นแหล่งชุมชนที่พักอาศัยครับบริเวณนี้ มีโครงการหมู่บ้านหลายโครงการนะครับ ไฟฟ้าถนนประปาก็มาพร้อมแล้ว ดินมีอยู่ 2 แปลงให้เลือกครับ แปลง 5 ไร่นะครับผม ผืนสี่เหลี่ยมคางหมูสวยครับ ติดถนนสองฝั่งเลย แปลง 8 ไร่ 32 ล็อก ล็อกละเกือบ100 ตารางวานะครับ พูลวิลล่าพูลเฮาส์อยู่อาศัยได้ค้าขายดี ทุกแปลงเป็นโฉนดครุฑแดงถูกต้องตามกฎหมายครับผม